สวัสดีครับผมครูกิจจาวันนี้มาพบกันอีกแล้วครับวันนี้จะมาสาธิตการเตรียมชุดเชื่อม ใช้ในงานเชื่อมท่อทองแดงของระบบเครื่องปรับอากาศนะครับซึ่งชุดเชื่อมเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ประกอบอยู่2ส่วนส่วนที่1นะครับเป็นถังออกซิเจนส่วนที่2ก็จะเป็นถังแก๊สนะครับ ในตัวของถังออกซิเจนเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ประกอบอีกนะครับก็คือตัว regulator นะครับตัว regulator ตัวนี้นะครับ ก็จะมีเกจอยู่2ตัวนะครับเกจตัวแรกก็จะเป็นตัว บอกหรือว่าวัดปริมาณออกซิเจนในถังนะครับส่วนเกจตัวที่2เนี่ยก็จะเป็นเกจที่เป็นตัว บอกการนำไปใช้งานของออกซิเจนนะครับส่วนชุด ถังแก๊ส มี regulator 1ตัว ประกอบด้วย ตัว เกจ2ตัวนะครับเกจตัวที่1นะครับก็จะเป็นตัวบอกปริมาณ แก๊สในถังส่วนตัวที่2ก็จะเป็นตัวบอกปริมาณ แก๊สที่นำไปใช้งานนะครับคราวนี้มาดูว่า เวลาเราเตรียม นะครับทั้งออกซิเจนและแก๊สเนี่ยไปใช้งานเนี่ยเราต้องเปิดแก๊สไปใช้ปริมาณเท่าไหร่นะครับหรือออกซิเจนไปใช้งานปริมาณเท่าไหร่นะครับมาดู ในตัวเกจตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเกจวัด ปริมาณ ของถังหรือว่านำไปใช้งานเนี่ยก็จะมี หน่วยวัดอยู่2หน่วยนะครับหน่วยวัดตัวแรกก็เป็นหน่วยวัดเป็น PSI นะครับปอนด์ต่อตารางนิ้วส่วน อีก มาตรวัดหนึ่งก็คือหน่วยวัดเป็นบาร์นะครับ หน่วยวัดเป็นบาร์ตรงนี้ก็มีค่า1บาร์เนี่ยเท่ากับ 14.51 ปอนด์นะครับแต่เวลาเรานำไปใช้งานเนี่ยส่วนมากเนี่ยเราจะ ใช้วิธีการวัดหน่วยวัดเป็นบาร์นะครับ ลมเนี่ยหรือว่าออกซิเจนที่เราไปใช้งานช่างทั่วไปก็จะเรียกว่าลมนะครับจริงๆแล้วก็คือออกซิเจนนะครับเวลาเราเตรียมที่จะไปเชื่อมเนี่ยเราจะต้องเปิด ออกซิเจนตรงนี้ ออกไปใช้งาน ประมาณ 2.5 บาร์หรือเท่ากับ 37.2 ปอนด์หรือว่า PSI นะครับตรงนี้เดี๋ยวให้เราเตรียมนะครับขั้นตอนนะครับขั้นตอนเนี่ยให้เราเนี่ย เปิด วาล์วที่ถัง ออกซิเจนก่อนนะครับเวลาเปิดเนี่ยให้เราเปิดหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ สังเกตดูนะครับเวลาเราเปิดปุ๊บเนี่ย เกจเข็มตัวนี้ก็จะขึ้นมาแสดงว่าปริมาณของออกซิเจนในถังเนี่ยอยู่ที่120 บาร์นะครับ120 บาร์หรือถ้าเรามอง ละเอียดหน่อยก็จะไปมองที่หน่วยวัดเป็น PSI ก็ได้นะครับ คราวนี้ เราก็ต้อง เตรียมออกซิเจนเนี่ยไปใช้งาน 2.5 บาร์หรือเท่ากับ 37 โดยประมาณ 37 psi โดยประมาณนะครับเราก็ปรับตัว regulator นะครับ มาที่ 2.5 นะครับ 2.5 อยู่ นี่คือ 2.5 นะครับ นี่ 2.5 2.5 บาร์นะครับตอนนี้ออกซิเจนเนี่ยเราเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปในตัวของ แก๊สนะครับวันนี้สาธิต ใช้แก๊ส LPG นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราจะใช้อะซิทิลีนก็ได้หรือ LPG ก็ได้นะครับขั้นตอนเนี่ย ให้เราเนี่ยเปิด แก๊สจากถังก่อนก็คือต้องเปิดทวนเข็มนาฬิกาเหมือนกันนะครับเปิดมาเนี่ยพอเปิดมาปุ๊บเนี่ยเกจตัวแรกนะครับก็จะชี้ บอกว่า ปริมาณของแก๊ส LPG ในถังเนี่ยมีปริมาณเท่าไหร่นะครับตรงนี้เราอ่านได้ นะจะเป็นบาร์หรือว่าเป็น PSI ปอนด์ต่อตารางนิ้วก็ได้นะครับแต่ เราจะนำไปใช้ในงานเชื่อมท่อทองแดงของเราเนี่ยอยู่ที่ 0.5 บาร์หรือประมาณ 7.25 PSI นะครับเราก็ปรับตัว regulator ไปเวลาปรับ regulator เนี่ยให้เราปรับไปทางด้าน ตามเข็มนาฬิกานะครับ ปรับขึ้นไปนะครับ 0.5 นะครับ ประมาณนี้ 0.5 นะครับตอนนี้เราเตรียมทั้งออกซิเจนและตัวแก๊ส LPG เรียบร้อยคลิปนี้จะ ไม่ได้สาธิตของการปรับเปลวแก๊สนะครับแต่ว่าจะ สาธิตเฉพาะการเตรียมนะครับ ขั้นตอนนี้หลังจากนั้นแล้วเนี่ยให้เรา ลองทดลองนะครับจุดแก๊สดูนะครับ จุดแก๊สเนี่ยเวลาเราจุดแก๊สเนี่ยให้เราเปิด วาล์วนะครับ ที่หัวเชื่อมเนี่ยนะครับ เปิดเวลาเปิดเนี่ยเราสังเกตดูว่ามันจะมีหนืดนิดนึงนะครับเราเปิดแล้วก็สังเกตดู ว่าปริมาณแก๊สออกมาแล้วยังนะครับหลังจากนั้นเราใช้ spark lighter นะครับ spark lighter นี้จุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้เปลวมันสะบัดหน่อยหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปรับตัวออกซิเจนเข้ามาผสม นะครับ ตามที่เราต้องการจะเชื่อมซึ่งมันจะมีการปรับอยู่3ระดับนะครับแต่วันนี้ไม่ได้สาธิตเรื่องการปรับเกลียวแก๊สเดี๋ยวเป็นคลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้ เราเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไป สมมุติว่าเราทำการเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราทำการเก็บนะครับโดยที่ทำการเก็บ ปิด ออกซิเจนแล้วก็ปิดแก๊สอย่างถูกวิธีก่อนนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยเมื่อเราจุดแก๊สมาแล้วเนี่ยเราเลิกใช้เราก็ต้อง ไปทำการปิด วาล์ว ที่หัวเชื่อมก่อนนะครับโดยการปิดออกซิเจนก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปิดแก๊ส นะครับ ตรงนี้ขั้นตอนนี้เสร็จสิ้นนะครับต่อไป อย่าลืมว่า เมื่อเราเลิกใช้ชุดเชื่อมแล้วเนี่ยเราจะต้องไม่ให้มีออกซิเจนค้างในสายและก็ แก๊ส ค้างอยู่ในสายนะครับขั้นตอนวิธีการก็คือ เรา ทำการปิดนะครับ วาล์วที่ถังออกซิเจนก่อนนะครับเวลาปิดเมื่อกี้เราเปิดทวนเข็มทีนี้ปิดต้องปิดตามเข็มนาฬิกานะครับ ปิดเสร็จแล้วสังเกตว่าเราปิดออกซิเจนในถังก็จริงแต่เกจยังไม่ลดนะครับ ทั้งสองตัวยังไม่ลดจนกว่า เรามาทำการเปิดออกซิเจนที่หัวเชื่อมเนี่ย ปล่อยทิ้งไปก่อนนะครับสังเกตว่าเวลาปล่อยทิ้งไปเนี่ย เกจก็ค่อยๆลดลงมานะครับ สังเกตดูว่าเกจค่อยๆลด นะครับ เกจ ที่ถังลดก่อนแล้วหลังจากนั้นก็จะ เกจที่นำไปใช้งานตัวนี้ ก็จะลดด้วยนะครับ อันนี้คือขั้นตอน นะครับ เสร็จแล้ว นะครับ เราบิด regulator เนี่ยกลับมานะครับ อย่าค้างไว้เด็ดขาดนะครับ เสร็จแล้วก็ปิด นะวาล์วที่ หัวเชื่อม ของออกซิเจนต่อไป ในส่วนของแก๊สเราก็ทำการปิด วาล์วที่แก๊สที่ถังแก๊สก่อนนะครับโดยการเมื่อกี้เรา ทวนเข็มทีนี้เราก็ต้อง ตามเข็มนาฬิกาปิด วาล์วที่ถังก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราเนี่ยปล่อย นะปล่อย แก๊สที่หัวเชื่อม นะครับตรงนี้ปล่อยออกไปก่อนสังเกตว่าพอปล่อยออกปุ๊บเนี่ย เกจเข็มก็จะลดลงมาทันทีนะครับ หลังจากนั้นให้เราคลาย regulator นี้ออกมานะครับ เสร็จสิ้นนะครับ แล้วนะครับเราคลายพอคลายมาปุ๊บเนี่ย ก็หมุนกลับไปที่เดิมนิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะมาปิดวาล์วตัวนี้ นี่คือเสร็จสิ้นของการเตรียมแก๊สในคลิปต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการสาธิต การเชื่อม นะครับการปรับเปลวแก๊สฝาก ติดตามคลิปต่อไปนะครับส่วนคลิปนี้นะครับก็ได้จบสิ้นแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ